เอาจริงๆฆ่าได้เหรอ เออลากหัวคมๆ เฮ้ย ชิบหายกูจะตายอีกรอบไม่ได้ ไม่ เฮ้ย ไลฟ์สตรีมสดทุกวัน 2 ทุ่มที่ NimoTV อย่าพลาดนะครับ ก็มีแต่อันนี้นะพวกนี้ Blackhawk Rescue อ่ะ เห็นแนะนำกันมาเยอะพอสมควรนะ ลองเข้าไปเล่นดูหน่อยก็ได้ รอบนี้น่าจะมีไกด์พานำแหละเพราะว่าพี่ลองไปศึกษาใน YouTube แล้วไงแต่ใน YouTube คือมันเป็น patch เก่าอ่ะ patch ใหม่คือไม่เห็นเลยอ่ะ ไม่เห็นคลิปที่เขาเล่นเป็น patch ใหม่เลย คือเข้ามาก็เข้ามาแบบนี้แหละ มันไม่มี tutorial โอ้แต่งตัวครบชุด ชุดแน่นปักเลย เออเนี่ย เออชอบที่แบบมันโค้งตัวได้เนี่ยแหละ เออดู tactical ดิ วิ่งช้าก็แบบสมจริง <laughs> อ๋อคนหนึ่งอะ เฮ้ย <laughs> scope เดี๋ยวนะ scope นี่มันปรับได้ระดับเดียวหรือสองระดับอะพอดีว่าไปแต่ง อันนี้แล้ว เอายาไปนะ มานำเลยนำพี่ไม่มีรถเหรอ ลองไปเช็คดูแล้วตอนช่วงที่เล่นหลังไมค์ ว่า อ้าว ถ้ารถมันยิงอ่ะ เอาไงดีเปิดไหมเปิดไหม <laughs> มันดูกระตุก แม่มันก็สเกลใหญ่เกิน ใหญ่มาก อันนี้นี่ขับไปที่ไหนล่ะ โอ้ย มันโดนไล่ไงไม่รู้อ่ะ คนนี้คือเขาคนของจริงอะ <laughs> หนึ่งรุมสองหรือไงเนี่ย ขับตามไม่เลิกเลย มันมียิงสวนคืนได้ใช่ปะเอาไม่ได้เหรอ มันยิงสวนคืนยังไงเนี่ยอย่ายิงตอบโต้นะ อ๋อ อ๋อ อ๋อยิงที่ค่าย <laughs> เราก็ไปยิงใส่เพื่อนอย่างเดียวเลย <laughs> ไอ้เราก็ลั่นใส่เพื่อนซะเต็ม อะไรวะเนี่ย อ๋อ ตัวประกันตัวประกัน ไม่ได้ดีกว่า ผมจริงเกิน เฮ้ยจะยิงใส่ตัวประกัน ตู้เปิดไม่ได้เลย อุ้ย โอ้โห โอเค อันนี้หมดแล้วใช่ไหม อ๋อยังไม่หมดเหรอ โอ้นึกว่าโขดหินหรือว่าอะไรเนี่ย อ๋อ ไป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 ปลดปล่อยตัวประกัน โอ้โห พอเริ่มมืดแล้วเหมือนจะเริ่มมองไม่เห็นไงไม่รู้ มันมี night vision ไหมนะ ลืมใส่อุปกรณ์มาด้วยเลย เฮ้ย รถใครวะน่ะ รถใคร โอ้ย คือเกมมันดูแบบ frame rate ตกจัดเลยอ่ะ เอาเฮ้ย ชิบหาย ลืมหาที่หลบ <laughs> โอ้โหอยู่อย่างไกล โคตรมืดเลย ตอนตัดต่อนี่คือแบบน่าจะต้องใส่ให้มันภาพมันสีมันดูแบบสว่างขึ้นมานิดนึงนะ เพราะว่าไฟล์วิดีโอ MP4 อ่ะมันจะกดมืดเข้าไปอีกอ่ะ อ๋อ DB อะไรเนี่ย TML อ๋อ ดีเอง ของมันก็จำกัดอยู่นะ มันจะมีมาเพิ่มอีกใช่ไหมเนี่ย อันนี้คือแบบเป็นเหมือนแบบตามภารกิจใช่ไหม ศัตรูมันจะมาอีกตอนไหนเนี่ย เอ้ยมาแล้วมาแล้ว ไม่เห็นพี่ออนนะครับ ลองจอยเข้ามาก่อนนะ ไม่เห็นได้ไงอ่ะแป๊บแป๊บแป๊บตอนนี้ยังไม่ได้ไม่ใช่สถานการณ์ในการแอด จะเคลียร์ตรงนี้ก่อน ดูก่อนสงบยัง ยิงตรงไหนอีกนะ มันเดี๋ยวนั่งอยู่ในรถแล้วกัน ไม่เปิดกล้องหรอครับ อ๋อพอดีว่ากล้องมันในนี่กะว่าจะเปิดไว้เปิดตอนกลางคืนอ่ะเพราะตอนกลางวันเปิดมันแสงมันสะท้อนอ่ะแล้วคือจะไม่เห็นหน้าพี่นะคือจะหน้ามืดไปเลยอ่ะหน้าไม่สว่างเลยเลือกปิดดีกว่าเดี๋ยวค่อยมาเปิดตอนกลางคืนก็ได้ อ๋อยีฆ่าได้เหรอ เออลากหัวคมๆ เฮ้ย ชิบหายกูจะตายอีกรอบไม่ได้ไม่ เฮ้ย โอ้ย หน้าอะไรแห้งหน้าเทา แล้วมันเติมเลือดยังไงอ่ะเติมเลือดยังไงเติมเลือดไง เดี๋ยวใจเย็นก่อนใจเย็นก่อน จากเมนู แบบนี้หิวใช่ไหมอ๋อ โหกินทีละนิดมันจะไปทันใจได้ไงเดี๋ยว เฮ้ยเจอ ประชาชนควังกระสุนโอ้ติดลบ ตาย ไล่พี่กระตุกอะกระตุกเพราะตัวเกมอะกระตุกเพราะตัวเกม คือเกมนี้มันกินแรงเครื่องเยอะตรงที่ map มันกว้างอะถ้าไม่ติดเรื่อง map กว้างคือแบบจะดีมากเลยแต่ว่าเนาะนี่มัน Roblox scale ใหญ่ชัดๆเลย ทำท่าอะไร มาอีกแล้วโอ้โห โอ้ย มันตายใช่ไหมเนี่ยคือมันมาเหมือนเป็นแบบเป็น wave เหรอ ของทุกอย่างใช้อย่างเปลืองจัด มีมาอีกไหมเนี่ยมีมาอีกไหม คือต้องรออยู่ที่นี่นานแค่ไหนเนี่ย อุ้ย น่าจะมาแล้ว โอ้ โอ้ย คิวก่อน มันมองไม่เห็นแล้วว่ะตอนมืดเนี่ย เยี่ยมหมดแล้วใช่ไหม นี่มันลูปเดิมอย่างนี้อีกนานแค่ไหนนะ จะมาเป็นรอบอ๋อ คือไม่มีแจ้งเตือนอะไรบอกเลยเหรอเนี่ย มาแบบไม่ทันตั้งตัวเลย แล้วมันอีกนานแค่ไหนเดี๋ยวก็จะจบ โอเค ผมต้องเล่นเรื่อยๆอ่ะ เนี่ยตอนกลางคืนนี่ลำบากจัดเลยเหมือนกันนะ โอ้โหกระตุกกระตุกจัด เมื่อกี้นี้มันมาเป็นรถถังใช่ไหมเนี่ย โอ้ยแป๊บเดียวตายเลย หนีไม่ทัน รู้สึกว่าตัวเกมมันไม่ได้แบบรื่นอะ อยู่ที่ต่ำนี่เสียเปรียบจัดเลยเนี่ย ไม่อยากนึกภาพตอนอยู่ที่ต่ำ ไปใกล้ๆกันดีกว่าเฮ้ยนี่เจอละ เอ้าเห็นแป๊บเดียวเองนี่ ตายยัง มันเป็นศพยัง โอเคเรียบร้อย เหมือนแมปนี้มันทำมาแบบเกินสเปคอะ รู้สึกได้เลยอะเกมเนี่ยมันทำมาเกินสเปคอะ เพราะถ้าทำมาไม่เกินอะเกมมันลื่นพอๆกับ Phantom Force อะแบบนั้นเนี่ย จะบอกว่าตายอะ ตายเหรอ ทำ โอ้โหช่วยไม่ทันนะ เอาวาร์ปกลับมาเลย โอ้ย รำคาญในจุดรำคาญในสีแดงมากเลย เลือดมันก็ไม่รีด้วยนะให้เติมเอาเอง จะเติมที่ไหนดิ ไปน้ำก่อนเลยที่คุณเคย อะไรวะเนี่ย ฉากโปรเจคเตอร์ทิ้งไว้ ไม่มียาให้เก็บเลย ลงมาที่เดิมเหรอ แค่นี้แล้วเนี่ย เหมือนน่าจะออกมาคนละที่ อ๋อเติม แต่เลือดเติมอะไรอยู่ตรงนี้ โอเค อยู่ห่างทางแก๊สไว้ดีกว่า รู้สึกว่าแบบนี้มันไม่ต่างอะไรจากไอ้นี่เลยเหมือนเล่น MMORPG ในคาบของ FPS ให้ยิงตรงไหนวะ อ๋อตรงนู้นโอเคบนเขา โอ้ยขับรถมาแล้วขับรถมาแล้ว ยิงยางยิงยางยิงยาง รถนี่จะระเบิดแล้วล่ะเฮ้ย เอายิงรถระเบิดแล้วนะมันขับต่อได้อีกเหรอ เกินนี่ โอเคอันนี้คือรอใช่ไหม รอมันมา ถ้าระเบิดมาก็ตายหมดนี่แหละ เฮ้ย อ๋ออันนี้คน เฮ้ยแต่นี่ไม่น่าใช่คนไม่ แล้วก็ โอ้โห ต้องรีโหลดก่อนดีกว่า ยังจะมาตลกสามชาติอีกเหรอ เข้าไป เอาหมดยังหมดยัง Let's go back พี่จะกลับไปใช่ไหมเนี่ย ถ้าอยู่ต่อมันจะอยู่มันจะมาเพิ่มไหม รู้สึกว่าอันนี้คือเล่นง่ายกว่าอันก่อนเยอะเลยอะอันก่อนหาที่หลบโคตรยากอะ แล้วแถมแบบไฟมันไม่มีด้วยไงแต่นี่คือเป็นเหมืองมันเลยมีโคมไฟมีอะไรให้พร้อมอยู่ มาเพิ่มอีกเหรอ เฮ้ยเพิ่มอีกแล้ว ไม่จบไม่สิ้นนะ คือมันมีต่อเรื่อยๆเนี่ย น่าจะได้บูนะ โอ้ยฮอก็มาด้วยวะ เอาเคลียร์หมดแล้วเหรอ อ้าว หมดเกลี้ยง สงสัยคงได้เวลากลับแล้วมั้งเนี่ยของหมดเหรอ เอ้ย ใครวะ ไม่เปิดเผยรายชื่อด้วย ไม่ใช่คนไหมเนี่ย ว่าเป็นบอทนะ อ๋อเป็นคน น่าจะคนแหละ มุ่งตรงดิ่งเข้าเหมืองอย่างเดียวเลย เฮ้ย เฮ้ยก่อนเฮ้ยก่อน แม่งดังปุ้งปิ้งปุ้งปิ้งเลยเวลาตอนกระทบเหล็ก แบบนี้ยังพอสู้ไหวอยู่แต่ว่ากระสุนใกล้หมดแล้วเนี่ย กระสุนใกล้หมดแล้ว เนี่ยเหลืออยู่แค่นี้เอง กระสุนสำรองก็หมดละ เหลือแต่ยา นี่ไงเขาบอกว่าให้กลับอ่ะ ให้กลับดีกว่า เนี่ยเพราะว่าแบบอยู่สู้ต่อไปก็ตายแน่ๆเพราะว่ากระสุนสำรองหมดแล้วอ่ะ อ๋อเขานอนแล้ว <laughs> เอาหายไป เดี๋ยวแล้วกลับไงอ่ะ เดี๋ยวแล้วกลับไง เดี๋ยวอ๋อตามอ๋อฆ่าตัวตายเหรอ อ๋อแบบนี้ อ๋อใช้วิธีเดียวกันกับตอนที่เล่นบอกฟุตเนาะโอเคโอเค